Then they all went to heaven in a little rowboat. Clap, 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 snap, clap, pat, clap, snap, clap.
สวัสดีครับ พบกับผมข่าวเที่ยงวันยังบ่ท่านกินข้าวกับผมอดิศรสว่างไสวเจิดจ้านครินทร์ปรมินทร์เดชา วันนี้เรามาพบกับข่าวที่น่าสนใจกันครับ เรามาดูโครงการที่น่าสนใจกัน ก็คือโครงการเตรียมสอบกพเตรียมสอบกพก็คือการสอบความรู้ความสามารถเพื่อคัดเลือกบุคคลเข้ามาทำงาน จะเป็นยังไง ข้อสอบนี้นะครับเป็นข้อสอบของหน่วยงานสำนักงานคณะกรรมการข้าราชการพลเรือน ซึ่งโครงการนี้ก็จัดขึ้นเพื่อนิสิตมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ที่มีความสนใจที่เรียนจบไปแล้ว จะเข้าทำงานในหน่วยงานราชการ เป็นยังไงเราไปติดตามข้อมูลกับคุณเซนท่านขอนแก่นในข่าวช่วงต่อไปครับ
ครับก็ขอบคุณคุณอดิศรนะครับสำหรับโครงการนี้ มีชื่อว่าการสอบความรู้ความสามารถเพื่อคัดเลือกบุคลากรเข้าทำงานในหน่วยงานข้าราชการสำนักงานคณะกรรมการข้าราชการพลเรือนนะครับ หรือเรียกสั้นๆว่า สอบกพนะครับ โดยโครงการนี้จัดอยู่ในงบ 100,000 บาทนะครับ โดยผู้รับผิดชอบโครงการมีดังนี้ครับ โดยหลักการและเหตุผลของโครงการนี้นะครับ ผมจะพูดคร่าวๆให้ฟังนะครับ มหาวิทยาลัยมหาสารคามเป็นสถาบันการศึกษาที่มุ่งพัฒนา นิสิตควบคู่กับการเรียนรู้นอกห้องเรียนเพื่อเตรียมพร้อมการเป็นผู้นำในอนาคต โดยเราเล็งเห็นปัญหาของนิสิตปีที่ 3 และปีที่ 4 ในเรื่องของการสอบกพเราจึงอยากนำโครงการนี้เข้ามาช่วยในการเตรียมพร้อมในการสอบกพให้ดูง่ายขึ้น หรือเตรียมพร้อมให้กับนิสิตในการสอบกพโดยวัตถุประสงค์มีดังนี้ครับ 1. เพื่อให้นิสิตมหาวิทยาลัยมหาสารคาม มีความรู้ในการสอบกพ 2. เพื่อเพิ่มโอกาสให้นิสิตมหาวิทยาลัยมหาสารคาม มีแนวทางในการสอบกพ ผู้เข้าร่วมโครงการทั้งสิ้นจำนวน 500 คนนะครับ ประกอบไปด้วย 1.1 ผู้บริหารจำนวน 2 คน คณาจารย์จำนวน 3 คน บุคลากรสายสนับสนุนจำนวน 5 คน และนิสิตปีที่ 3 และปีที่ 4 ปีที่ 3 จะประกอบไปด้วย 170 คน ปีที่ 4 ประกอบไปด้วย 300 คน และวิทยากรผู้ประสานงานโครงการจำนวน 20 คนครับ โดยตัวชี้วัดของโครงการนี้นะครับ จะวัดจากความรู้ความเข้าใจเนื้อหา เพิ่มมากน้อยจาก80%ของจำนวนผู้เข้าร่วมจากแบบทดสอบก่อนอบรมและหลังอบรม ผลลัพธ์ของโครงการนี้นะครับ นิสิตเข้าร่วมโครงการมีความรู้ความเข้าใจเพิ่มมากขึ้นจากในห้องเรียน ตัวชี้วัดความสำเร็จของการบริหารจัดการโครงการนะครับ 1. จำนวนนิสิตเข้าร่วมโครงการของกลุ่มเป้าหมายทั้งหมด ไม่น้อยกว่า80%ของกลุ่มเป้าหมายทั้งหมดจากใบลงทะเบียน 2. ความพึงพอใจในการเข้าร่วมโครงการไม่น้อยกว่า 4.00 คะแนน จากคะแนนเต็ม 5 จากแบบประเมินความพึงพอใจ ขอสรุปงบประมาณนะครับ ค่าตอบแทนวิทยากรจำนวน 4 ท่าน ท่านละ 2 ชั่วโมง ค่าตอบแทน 600 บาทต่อชั่วโมง รวมเป็น 4,800 บาท 2. ค่าอาหารว่างและเครื่องดื่ม ผู้เข้าร่วม 500 คนจำนวน 2 มื้อ ค่าใช้จ่าย 40 บาทต่อมื้อ รวมเป็น 40,000 บาท 3. ค่าอาหาร ผู้เข้าร่วม 500 คนจำนวน 1 มื้อ ค่าใช้จ่าย 100 บาทต่อมื้อ รวมเป็น 50,000 บาท 4. ค่าวัสดุอุปกรณ์ รวมเป็น 5,200 บาท รวมงบประมาณทั้งสิ้น 100,000 บาทครับ
วิธีการดำเนินโครงการ แผนการดำเนินงาน เสนอโครงการเดือนตุลาคม 2567 ขออนุมัติโครงการเดือนพฤศจิกายน 2567 จัดโครงการเดือนเมษายน 2568 และประเมินผลเดือนพฤษภาคม 2568 โครงการสัมมนาในรูปแบบออนไซต์ เป็นการเข้าร่วมโครงการแบบออนไซต์ จัดโครงการในวันที่ 1 เมษายน 2568 จัดอยู่ที่ห้องประชุม PH 504 คณะสาธารณสุข มหาวิทยาลัยมหาสารคาม การแบ่งงาน การจัดโครงสร้างองค์กร การออกแบบโครงสร้างองค์กร ผู้บริหารสูงสุดเป็นผู้ที่มีหน้าที่ตัดสินใจในเรื่องใหญ่ๆ และวางนโยบายหลักขององค์กร ฝ่ายวางแผนเป็นทีมงานที่รับผิดชอบโครงการวางแผนการดำเนินงาน และการแบ่งงานให้กับหน่วยงานต่างๆ ฝ่ายการเงินจะควบคุมงบประมาณและการเงินขององค์การ ฝ่ายปฏิบัติการจะรับผิดชอบในการดำเนินโครงการตามแผนที่วางไว้ ฝ่ายบุคคลจะดูแลเรื่องการจัดการพนักงานและการฝึกอบรม และฝ่ายเทคนิคจะรับผิดชอบในการแก้ไขปัญหาทางเทคนิคต่างๆ และการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีในการทำงาน การแบ่งงานในการจัดการโครงสร้างองค์กร พร้อมทั้งระบุชื่อผู้รับผิดชอบ 1. นายธวัชชัย ปวกหาร ผู้จัดการโครงการ ทำหน้าที่ควบคุมการดำเนินโครงการทั้งหมด 2. นายเซนชัย คงแก้ว หัวหน้าทีม ทำหน้าที่บริหารจัดการทีมงาน 3. นายภูตะวัน อ่อนอิน วิจัยและพัฒนา ทำหน้าที่พัฒนาเทคโนโลยีและกระบวนการต่างๆ 4. นายวศิน แก้ววิจิตร ฝ่ายการตลาดและการสื่อสาร ทำหน้าที่วางแผนการตลาดและสื่อสาร 5. นายปรเมศ จอนามน การเงิน ดูแลเกี่ยวกับงบประมาณและการเงิน 6. นายชลวิทย์ จิตจำนง การควบคุมคุณภาพ ดูแลเกี่ยวกับการคุมคุณภาพของงาน และ 7. นายศุภกร เสาวคนธ์ สนับสนุนและบำรุงรักษา ทำหน้าที่ดูแลบำรุงรักษาหลังโครงการเสร็จ ทุกฝ่ายมีการประชุมและติดตามความคืบหน้าเป็นระยะระยะ
ขอบคุณทางคุณเซ็นทรัลขอนแก่นด้วยนะครับ ที่ได้เผยแพร่ข้อมูลและนำเสนอข้อมูลให้เราทราบ สำหรับวันนี้รายการข่าวเที่ยงวันยังบ่ทันกินข้าวก็ได้หมดเวลาของทางรายการแล้ว กับผมอดิศรสว่างไสวเจิดจ้านครินทร์ประดินเดชา ก็ขอลาไปก่อน ขอบคุณครับ
Then they all went to heaven in a little rowboat. Clap, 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 snap, clap, pat, clap, snap, clap. Do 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 do.